เรามีความสามารถด้านร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะโชว์ความสามารถให้ทุกคนได้ดูค่ะ แล้วก็นำสิ่งสิ่งนั้นมาเป็นอาชีพของเราก็คืออาชีพศิลปินนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรนิกาสุขวัชรากุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อ MOOKHA ค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 18 ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบุญวัฒนาจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นคน friendly แล้วก็ชอบเข้าสังคม คุยกับคนง่าย ก็คือไม่รู้จักก็คือคุยเหมือนสนิทได้ในแบบ 1 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ จริงๆ มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินค่ะ แล้วก็ดารานักแสดงค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบด้านนี้มาตั้งแต่เด็กๆ คือเข้าเรียนเข้าแข่งขัน ตั้งแต่ร้องเพลงเต้นเดินแบบมาหมดเลยค่ะ ก็เลยทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถด้านนี้ ตัวเองดีด้านนี้ก็อยากจะทำให้ความสามารถแล้วก็ศักยภาพของตัวเองมันพรูฟขึ้นไปก็คือดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ถ้าเป็นความถนัดจริงๆนะคะร้องเต้นได้หมดเลย แต่ว่าถ้าถนัดมากจริงๆจะเป็นเรื่องเต้นค่ะ เพราะว่าแข่งขันเต้นมาตั้งแต่ To be number one แล้วก็ล่าสุดก็เป็นรายการ HHI ค่ะ ที่แข่งที่สหรัฐอเมริกาค่ะ วง Royal Family แล้วกันค่ะ ชอบวงนี้แบบว่าเขาเต้นแข็งแรง แบบว่ามี movement ที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากดูเขาต่อเรื่อยๆอะค่ะ เป็นรูปภาพค่ะก็คืออยากให้ดูเป็นจุดเริ่มต้นเลยของการแบบเข้ารายการค่ะอัดรายการครั้งแรกเป็นรายการที่ workpoint นะคะ ชื่อรายการว่าเด็ดทีเด็ด เป็นรายการแรกเลยที่น่าจะออกรายการที่เป็นของช่อง workpoint ด้วย ก็เลยทำให้เป็นจุดประกายเล็กๆ ว่าเราอยากออกหน้ากล้องนะ อยากแสดงแล้วก็เรามีความสามารถด้านร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะโชว์ความสามารถให้ทุกคนได้ดูค่ะ แล้วก็นำสิ่งสิ่งนั้นมาเป็นอาชีพของเราก็คืออาชีพศิลปินนั่นเองค่ะ